ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาแอปพลิเคชันสำหรับตัดต่อคลิปวิดีโอฟรีไม่มีลายน้ำพิมพ์ภาษาไทยได้ไม่มีปัญหาและที่สำคัญไม่จำกัดเวลาด้วยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ วันนี้ผมมีแอปพลิเคชันดีๆสำหรับการตัดต่อคลิปวิดีโอมาฝากเพื่อนๆครับ เป็นแอปพลิเคชันอะไรและทำงานแบบไหน วันนี้เราจะมาเล่าคร่าวๆกันนะครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ
สำหรับแอปพลิเคชันที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับ มีชื่อว่า VN Video Editor นะครับ ก็นี่เลยครับ คนเรตติ้งเอาไว้ สี่จุดเก้า เกือบเต็ม ห้า กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ค่อนข้างจะในทางบวกพอสมควรนะครับ ผมก็เลยเอาแอปพลิเคชันนี้มาแนะนำให้กับเพื่อนๆนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูเบื้องต้นกันก่อนนะครับ ว่าแอปพลิเคชันนี้สามารถทำงานอะไรได้บ้างนะครับ ไปที่ vn ไปเลยนะครับ อ่าหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ สะอาดสะอาดใสๆ สวยงามทั่วไปนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าแอปพลิเคชันนี้ไม่มีเมนูภาษาไทยนะครับ แต่ก็แลกมาด้วยอะไรหลายอย่างที่แอป CapCut ทำไม่ได้นั่นเองนะครับ ก่อนที่จะไปตัดต่อคลิปวิดีโอนะครับ เพื่อนๆมาดูที่การตั้งค่าก่อนเนาะ มาดูในส่วนอันแรกนะครับ อันนี้เขาก็จะบอกว่าคลิปวิดีโอของเราจะอยู่ตำแหน่งไหน สไตล์แบบ fit แบบ fill แบบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถที่จะมาจัดการตรงนี้ได้นะครับ ส่วนถัดมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ Export คลิปวิดีโอเนาะ ว่าจะให้มันประมาณได้กี่ frame rate นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนส่งออกคลิปวิดีโอเนี่ยก็สามารถกำหนดได้อีกทีนะครับ ตรงนี้จะเป็นลายน้ำนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากใช้ก็ไม่ต้องติ๊กให้มันใช้งานนะครับหลักๆเบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้นะครับ กดกลับไปเลยนะครับ เรามาดูนะครับหน้าตาก็ในส่วนข้างบนครับ ก็จะมีเป็นพวก วิดีโอการแนะนำการทำงาน มีสต็อก มี template มีฟิลเตอร์ มี music นะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์รวมถึงฟอนต์ด้วยนะครับ กระซิบนิดหนึ่งครับว่าแอปพลิเคชันตัดต่อนี้นะครับ สามารถที่จะ Import หรือว่าเอาฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดมาใส่ได้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นทางเลือกให้สามารถใช้ฟอนต์ในคลิปวิดีโอได้เยอะมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นโปรเจกต์นะครับที่เราทำค้างเอาไว้นะครับ เราสามารถกดที่จุดสามจุด นะครับทำการ Apply Template นะครับ ก็คือสร้าง template เป็นของเราเองเนาะนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อนะครับ มีการทำซ้ำรวมถึงการลบโปรเจกต์ก็ได้ตรงนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำคลิปวิดีโอแบบง่ายๆกันดูครับ ให้เพื่อนๆไปกดที่เครื่องหมายบวกข้างล่างนะครับ เขาก็จะโผล่มาหน้าจอลักษณะแบบนี้นะครับ จะมี New Project นะครับ มี Story มี Template แล้วก็มี Photo นะครับ ข้างล่างก็จะมีโปรเจกต์หนึ่งที่เราทำทิ้งเอาไว้เนาะ มาดูที่คำว่า New Project นะครับ เราก็ใส่วิดีโอที่เราเอามานะครับ แล้วกด next ไปเลยนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ ข้างล่างจะมี Template มี Filter มี Speed นะครับ มี Speed ก็คือการตัดเนาะ การ trim การมีเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็มี background มีเสียง มี crop มี rotate นะครับ mirror มี flip เนาะ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดในคลิปต่อไปนั่นเองนะครับ อ่ะในส่วนของคลิปวิดีโอที่เอามาใส่นะครับ เราสามารถที่จะทำการแก้ไขในส่วนของสีนะครับ วิธีการแก้ไขสีนะครับ เพื่อนๆเลื่อนมานะครับ จะมีคำว่าฟิลเตอร์ตรงนี้ครับ กดเข้าไปฟิลเตอร์นะครับ มีฟิลเตอร์ให้เลือกนะครับ หรือว่าถ้าเราไม่อยากใช้ฟิลเตอร์ที่มีมากับแอป เราสามารถที่ adjust ทำเองก็ได้เนาะ exposure เอาสว่างสว่างนะครับ bright ก็สว่างหน่อย มันสว่างไปเนาะ เอา saturation อิ่มสีไว้ อ่า อิ่มสีขึ้นไป อันนี้ก็อาจจะเป็นแบบสีนี้ปุ๊บ อ่า นะครับ ตรง sharp นี่ครับ เป็นแบบให้วิดีโอเราดูคมยิ่งขึ้นนะครับ และส่วนหนึ่งที่ผมชอบปรับเลยก็คือ shadow ปรับให้มันสว่างยิ่งขึ้น แล้วก็ noise นะครับ ไม่ให้มันมีจุดๆเม็ดๆอะไรประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับ คลิปวิดีโอของเราก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เราสามารถที่จะกดย้อนกลับเพื่อไปอันเดิมนะครับ หรือว่าจะกลับมาคืนที่เราทำไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นั่นเอง ในส่วนนี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเพิ่มในส่วนของรูปภาพวิดีโอนะครับ ข้อความและก็เสียงนะครับ เสียงเพลง เสียงเพลงรวมถึงเสียงเอฟเฟกต์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เขาจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ก็จะดูง่ายยิ่งขึ้นนะครับอลองเพิ่มภาพนิดหนึ่งครับ แล้วก็ไปเพิ่มคลิปวิดีโอสมมุติเป็นตัวนี้นะครับ มันสามารถที่จะดึงไปซ้ายไปขวาได้นะครับ ย่อได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นการเพิ่มคลิปวิดีโอเข้ามานะครับ เราลองเพิ่มเป็นภาพนิ่งดูได้ไหมครับ กดไปที่ตรงนี้ครับ Media เนาะ แล้วก็ไปเลือกเป็นที่ Photo นะครับ เลือกเป็นอันนี้เลยปุ๊บ อ่า ก็จะมีขอบเหมือนกับคลิปวิดีโอของผมเลยนะครับ เราสามารถที่จะดึงนะครับ จะให้มันสั้นยาวแบบไหนก็ได้นะครับ อันนี้ก็ลักษณะคล้ายๆกับการตัดต่อคลิปวิดีโอในในในหลายๆแอปนั่นเองเนาะ ทีนี้มาดูในส่วนของไฮไลท์ที่ผมมองว่าเป็นจุดที่ทำให้มีความรู้สึกว่ามันดีกว่าแอป CapCut นะครับ ก็คือการพิมพ์ภาษาไทยได้นั่นเองเนาะ มากดที่ตัว T นะครับ เลือกเป็น Standard หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในนี้มีรูปแบบให้เยอะเลยนะครับ ถ้าเราจะพิมพ์ปกติทั่วไปใช้คำว่า Standard เนาะ ลองพิมพ์นะครับ ผมจะพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับ อ่าเป็นสวัสดีครับ เนาะเห็นไหมครับว่ามันไม่มีสระลอยนะครับ เราสามารถที่จะหมุน หรือปรับขนาดให้มันเล็กใหญ่ก็ได้นะครับ อ่า ดึงมาไว้ด้านข้างก็ยังได้นะครับ และถัดมาก็คือเป็นตัว T นี้ ก็ปรับในส่วนของรูปแบบนะครับ A เล็ก A ใหญ่ตรงนี้นะครับก็จะเปลี่ยนฟอนต์ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้สามารถดาวน์โหลดฟอนต์จากข้างนอกมาใส่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่าในคลิปต่อไปที่ลงรายละเอียดเป็นหัวข้อไปนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนสีข้อความตรงนี้นะครับ มีรูปแบบมาให้นะครับ หรือจะเลือกเองก็แล้วแต่นะครับ มีเยอะเลยนะครับ รวมถึงตรงนี้จะเป็นตำแหน่งนะครับ จะอยู่ให้อยู่ตำแหน่งไหนของคลิปวิดีโอก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะสะดวกดีเราไม่ต้องปรับบ่อย นะครับ มันมีมาให้เลยนะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องไปดึงซ้ายดึงขวา สามารถใช้นะครับ position หรือว่าตำแหน่งตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับ อยากให้มันแสดงสั้นยาวก็ดึง เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งในส่วนของการแสดงข้อความให้มันมีแบบ เหมือน motion เข้าออกนะครับ ก็นี่นะครับคลิกแล้วก็เลือกคำว่า motion ซึ่งในส่วนของ Effect นะครับ มันก็จะมีเข้าออกแล้วก็วนลูปในการแสดงของข้อความ ต้องบอกงี้ครับว่าแอป CapCut มีให้เลือกค่อนข้างเยอะกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นจุดข้อแตกต่างกันเนาะ อ่านี่ครับก็แล้วแต่จะเลือกนะครับ Spin นะครับ Scale อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดกันอีกทีนะครับ กดเครื่องหมายถูกต้องไปเลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งคือส่วนของเสียงนะครับ กดไปที่เสียงนะครับ ในแอปพลิเคชันจะมี Music Sound Effect แล้วก็ Record นะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้คล้ายๆกันกับแอป CapCut นะครับ เราก็ลองไปที่ Music ดูนะครับ ในส่วนของ Music นะครับ เลือกเป็นอันนี้ ก็จะมี V-Rock มี Pop มี Dynamic นะครับ มีเสียงตัวอย่างมาให้ เพื่อนๆก็สามารถเลือกใช้ในนี้ได้นะครับ รวมถึงเราสามารถกด นะครับ เป็นรูปดาวนะครับ ให้มาอยู่ในโหมดของ Favorite นะครับ เราก็จะสามารถมาเลือกตรงนี้ใช้ได้เลยนะครับ ในส่วนของ My Music ตรงนี้นะครับ เราก็จะดึงมาจากในเครื่องของเราได้ หรือ เอาลิงก์มา หรือว่าจะ extract จากวิดีโอ ซึ่งคล้ายๆกันกับแอป CapCut ที่ว่าตัดเสียงออกจากคลิปวิดีโอนะครับ ก็คือแยกเอาแต่เสียงนั่นเองเนาะ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ในตัวอย่างนี้ลองเลือกเป็นสักหนึ่งเสียงดูอ่ะ อันนี้แหละ อยากใช้งานก็กด ชี้ลงตรงนี้นะครับ เขาก็จะทำการดาวน์โหลดแล้วก็กด use ไปเลยนะครับ มีให้เลือกนะครับว่าจะให้ใช้เสียง นะครับ มีถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เยอะทีเดียวนะครับ จะมีการ fade in fade out ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะใช้นะครับ เสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องได้เลยนะครับ เสียงเขาก็จะเข้าไปอยู่ในคลิปวิดีโอนั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนเมนูข้างล่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปพูดในคลิปวิดีโอถัดไป ผมจะลงรายละเอียดเป็นข้อๆให้เพื่อนๆได้ร่วมการศึกษานั่นเองนะครับ ข้างบนตรงนี้นะครับ จะเป็นไซส์นะครับของคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้เลือกนะครับ มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อันนี้นะครับเป็นจุดที่เท่มากเลยคือการทำคลิปวิดีโอแบบกลมๆนะครับ แบบมีในอยู่นาฬิกา แบบนี้ไม่เคยเห็นเลย อันนี้คือเท่เลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้ในงานไหนก็นี่ครับ เราก็ สิบหกต่อเก้า ไปเลยนะครับ เพื่อนๆทำเสร็จอยากจะ Export คลิปวิดีโอไปก็กดตรงนี้เลยครับ กดจึ๊ก อ่าเขาก็จะมีให้เลือกนะครับในโหมดของ Auto Auto ก็จะกำหนดให้ว่า Export ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ยี่สิบห้า frame rate เนาะ มันก็จะประมาณนี้ แต่ว่าเราอยากจะเลือกเองก็คือไปกดที่ Manual นะครับ ในฝั่งของ iOS จะได้ที่ โฟร์ เค นะครับ แล้วก็ frame rate ถึง หกสิบ frame rate กันเลยทีเดียวเนาะ แต่ว่าในส่วนของ Android ก็ยังจำกัดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด Export ไปได้เลยนะครับ แล้วก็รอจนเสร็จนะทีนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการแนะนำแอปพลิเคชันสำหรับตัดต่อคลิปวิดีโอที่ไม่มีลายน้ำสามารถพิมพ์ภาษาไทยได้ ไม่จำกัดเวลาในการตัดต่อคลิปวิดีโอทำง่าย และก็ไม่ยุ่งยากกันเลยทีเดียวนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นตัวเลือกสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาแอปพลิเคชันสำหรับการตัดต่อคลิปวิดีโอแบบฟรีไม่มีลายน้ำนั่นเองนะครับ และเดี๋ยวในคลิปวิดีโอถัดไปผมจะมาลงรายละเอียดในแต่ละหัวข้อ เพื่อเพื่อนๆจะได้ร่วมกันไปศึกษานั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดทุกการแจ้งเตือนของการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆด้วยมือถือนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเอง แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบายครับ
มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ